ไม่มีดราม่ากระแสก็เงียบ เพราะกระแสมาพร้อมดราม่าทุกคนต่างหยุดดราม่ารอดูดราม่ามาจากหัวหน้าวง แน่นอน เชื่อไหม เพื่อให้มีกระแสมาอีก หัวหน้าจะออกมาดราม่าเชื่อฉันสิ นี่ก็แค่นิทานนะ และฉันเชื่อว่า ตอนนี้เนี่ยที่ดราม่ามันเงียบๆ ก็ทำให้กระแสวงมันเงียบไปด้วย และอีกไม่นาน เดี๋ยวหัวหน้าก็ออกมาปล่อยดราม่าอีก เพราะมันเงียบ เงียบก็ดี รอดูพ่อคอนเทนต์เขาจะทำอะไรออกมา เชื่อไหม ฉันรอติดตามดู เพราะมันคือความจริง เดี๋ยวสักพักก็จะหาเรื่องออกมาดราม่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็มาจากดราม่านี่แหละ เพราะถ้าไม่มีกระแสไม่มีดราม่า มันก็เป็นหมอลำที่ไม่มีกระแสไม่มีคนสนใจ ที่วงเป็นที่รู้จักจากหลายๆคน ก็เพราะมันมีกระแสดราม่านี่แหละ แต่ฉันก็ขอเป็นลมใต้ปีกให้สโนไวท์ก็พอนะ น้องยังบอกรัก FC ทุกคน ในใจน้องมีแต่ FC สโนไวท์ให้ความสำคัญมากๆ ฉันคนหนึ่งล่ะไม่เคยเหนื่อยหรือเสียเวลาไปเปล่าๆเลย เพราะดูแล้วมีความสุขไม่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันแต่อย่างใดเพราะฉันชอบดูสโนไวท์ไง ความเห็นส่วนตัวนะ ขอถามหน่อยว่า ฉันถอยออกมาอยู่ห่างๆ แต่ยังรักเหมือนเดิม แล้วจะมีวันที่มาพูดเกี่ยวกับสโนไวท์อีกไหม ฉันก็ยังพูดเหมือนเดิมนะ น้องคนเดิม แต่เปลี่ยนชื่อเป็นสโนไวท์ และฉันก็คิดว่าถึงมันจะมีดราม่า มันก็ไม่ทำให้สโนไวท์แปดเปื้อนหรอก แต่ยังไงล่ะ ช่วงนี้กระแสมันเงียบ ฉันก็คิดว่าหัวหน้าเนี่ยก็คงจะสร้างกระแสขึ้นมาอีก ก็รอดูแล้วกัน เพราะกระแสมันเงียบไม่ได้ มันเป็นคอนเทนต์ คนเหล่านี้ความรักความชอบมันห้ามกันไม่ได้ จะให้คนที่เขารักที่เขาเชียร์สโนไวท์ไปเชียร์คำล่าสอง มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะรักใครเชียร์ใคร มันก็ต้องเชียร์คนนั้นค่ะ แล้วคำล่าสองเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่เทียบกับสโนไวท์ได้เลย ที่จะให้หลายๆคนเข้าไปชมเข้าไปเชียร์ และหลายคนบอกว่าไม่ยอมปล่อยมือสโนไวท์แน่นอน และจะไม่ไปสนใจคำล่าสองด้วย ถึงหัวหน้าวงจะพยายามผลักพยายามดัน อยากให้สโนไวท์ไปดัน ไปช่วย แต่มันก็ช่วยไม่ขึ้น ถ้าคนจะดังมันดังไปนานแล้ว แต่หัวหน้าก็มาสร้างเรื่องดราม่าคอนเทนต์มโนดราม่าสร้างหลักฐานเท็จด่า FC ปรสิตซะเอง ยิ่งทำให้ FC เขาเดือดกันใหญ่ no สน no care ดราม่ายังไง หลายคนก็บอกว่าไม่ทิ้งสโนไวท์แน่นอนค่ะ เพราะเขารักสโนไวท์แต่อีกคนเนี่ยขอบายไม่ดูแน่นอน อันดับ1ดวงดาว อันดับ2สโนไวท์ FC ปรสิตอย่างเราขอแค่เอื้อมถึงสโนไวท์ก็พอ ส่วนอันดับหนึ่งอย่างผู้ปั้นผู้สร้างเนี่ย ให้เขาอยู่บนหิ้งคนเดียวนั่นแหละ ทุกวันนี้เขารู้สึกเบื่อหน่ายแล้ว พอกระแสเริ่มเงียบหน่อย หัวหน้าก็มโนดราม่าขึ้นมาเอง บอกว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ทั้งที่เรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่เลยกำลังใจพลังมด ผู้พิทักษ์สโนไวท์นะคะ ทุกคนเนี่ยเขาคือผู้พิทักษ์สโนไวท์ที่เขาออกมา เพื่อปกป้องสโนไวท์ แต่กลับโดนหัวหน้าวงด้อยค่า พอทีนี้เขาเลิกติดตามเขาออกมาทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ กระแสเริ่มเงียบ หัวหน้าก็จะเริ่มออกมาสร้างกระแสใหม่ โดยการสร้างดราม่าขึ้นมาอีก บอกว่าคนนั้นสร้างขึ้น คนนี้สร้างขึ้น ทั้งที่หัวหน้านั่นแหละ สร้างเอง น้องเนี่ยสโนไวท์ฉันก็เห็นว่าน้องเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมามากแล้วนะ เพราะฉันรู้ว่าน้องคงเจออะไรมาเยอะมาก ที่มันกระทบจิตใจทำให้น้องมีความแข็งแกร่งทางด้านอารมณ์และความคิด น้ำมันมีขึ้นมีลงนะคะ สักวันเนี่ยน้ำจะได้เห็นว่าเวลาน้ำลงมันเป็นยังไงอย่างแน่นอน ส่วนตัว FC อย่างเราเนี่ยมันก็ไม่มีผลกระทบอะไรหรอกค่ะ เพราะเราก็แค่ FC ที่สนับสนุนสโนไวท์คนเดียว แต่คนที่เขาแบกองค์กรไว้ไงคะ มันก็มีเวลาขึ้นเวลาลงนะคะ ถ้าเวลาขึ้นก็ให้รีบตักค่ะ ถ้าลงมันจะลงแบบฮวบๆนะคะ เพราะคุณเป็นคนถีบหัวไล่ส่ง FC เอง ตอนนี้ก็เหมือนชีวิตถูกปลดปล่อย มีความรักที่ถูกต้อง มีความรักสโนไวท์ให้ตัวเองให้คนอื่นดี ที่สุดทุกคนเท่ากัน มีชีวิตอิสระมากขึ้น ตอนนี้ก็ออกมาในจุดที่พวกเรามีความสุข วันนั้นผลกรรมมันก็ย้อนหาคนที่คิดไม่ดีกับสโนไวท์เองนั่นแหละค่ะ ทุกคนต้องรอดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องมันกำลังเงียบ เดี๋ยวก็หาดราม่าขึ้นมาอีก ล่าสุดก็เพิ่งให้แอดมินหื่นกลับเข้ามาทำงานอีกแล้ว ทั้งที่ทำเรื่องไม่ดี เอาไว้หัวหน้าก็ไม่คิดชดใช้หรือทำอะไร ให้เป็นกรณีตัวอย่างกับให้ออกมาลอยหน้าลอยตา ต่างคนต่างความคิด และชอบคิดแทนคนอื่น เขาออกหรืออยู่ไม่ได้เขาคงมีเหตุผลในตัวละ FC ตัวยงเนี่ย ต่างความคิด เอาตัวเองเป็นหลัก บางคนก็อยากมีตัวตน เชื่อไหม เขาทำไม่ถูกใจก็ว่าเขาอยู่ดี ไปดูเอาคอมเมนต์ต่างๆ จริงๆ บางคนเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะ และที่บางคนบอกว่าไม่อยากให้สโนไวท์ไปไหน อยากให้อยู่กับองค์กรนี้ ถ้าอยู่แล้วมันมีแต่เรื่องให้ลำบากใจ มันมีแต่การถูกโดนเอาเปรียบ แล้วใครล่ะจะไปอยากอยู่ จริงไหม ทุกคนก็อยากอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจ ในจุดที่ตัวเองมีความสุขกันทั้งนั้น ใครมันจะไปอยากอยู่ในจุดที่ทำให้ทุกข์ระทมจิตใจล่ะคะ แล้วนี่หลายคนก็บอกว่ามีเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ทุกคนถอดใจกับองค์กรและหัวหน้า ผู้ปั้นผู้สร้าง เพราะชอบมีพฤติกรรมพูดจากลาง ไอให้ร้ายคนอื่น โยนความผิดให้คนอื่นทั้งที่ไม่มีหลักฐาน ถ้ามีหลักฐานก็รีบเอาออกมาเลย ว่าถ้า FC ปรสิตผิดจริงนะเขาได้หลักฐานมาหรือยัง ถ้าเอาใจ FC เปิดหลักฐานมาเลย หลายเรื่องราวที่โดนแต่ไม่มีความจริง หัวหน้าวงผู้จัดการเลขาเอาข้อมูลมาจากไหน คอนเทนต์โจมตีเป็นไง ยอดวิวแต่ละช่องมันก็ร่วงลง หามาสิหลักฐานน่ะ นี่ก็เป็นเพียงนิทานจากดาวอังคารเท่านั้นนะคะ ที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยดราม่าวงหมอลำดัง มันก็กำลังเงียบไงคะ เพราะว่ากระแสมันก็มาพร้อมกับดราม่า เราก็มาดูซิว่า ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดดราม่าเรื่องไหนขึ้นมาอีก แต่ที่แน่ๆ หัวหน้าเนี่ยจอมคอนเทนต์ มันต้องมีดราม่าเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว แต่จะเป็นดราม่าเรื่องไหน เราก็รอดูนะคะ มันเป็นเพียงนิทานจากดาวอังคารแค่นั้นค่ะ ไม่ได้เอ่ยถึงใคร ไม่ได้พาดพิงใครเป็นการส่วนตัวนะคะ นิทานนิทานค่ะ